สวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีโอกาสนะครับได้มา ดูบริเวณโรงพักขยะจุดจัดการขยะของโรงเรียน ซึ่งวันนี้นักการก็ได้มอบหมายทาสีผมเองก็ว่างก็มาดูผมก็ ก่อนเผาขยะทั่วไป ผมก็จะแยกขยะออกมานะครับนี่โรงเรียนเราต้องแยกออกมาครับซึ่งประกอบด้วยขยะรีไซเคิลขยะรีไซเคิลขยะถุงพลาสติกมากมายนะครับ เราแยกออกมาครับเราจะไม่เผาทั้งหมดนะครับที่ท่านเห็นคือขยะทั่วไปท่านเอง นะครับแล้วก็เราก็จะมีนะครับบ่อปุ๋ยหมักเพื่อใส่พวกขยะอินทรีย์ต่างๆนะครับในจุดนี้ นะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราพักขยะไว้นะครับขยะที่มาจากห้องเรียนจะต้องมาพักที่ถังนี้นะครับนะครับพักไว้แล้วก็เราก็จะเอาไป แยกแล้วก็กำจัดขยะทั่วไปนะครับอันนี้คือขยะรีไซเคิลที่เราแยกไว้รอการจำหน่ายนะครับตรงนี้ ซึ่งข้างในของเราตรงนี้ก็จะเป็น โรงเรือนพักขยะนะครับซึ่งพักขยะที่ไว้ใช้ประโยชน์ขยะรีไซเคิลต่างๆรอไปจำหน่ายก็ถ้าอย่างไรก็จะเอามาไว้ที่นี่เช่นกันนะครับ พิเศษวันนี้นะครับแหมไม้ที่ท่านเห็นเป็นไม้ที่เกิดจากวาตภัยนะครับใน เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้แปรรูปไว้เพื่อทำประโยชน์นะครับ มากมายนะครับตรงนี้ นะซึ่งวันนี้จะให้ท่านดูนะครับเป็นไม้ที่เราแปรรูป ออกมาเพื่อจะทำโต๊ะนะครับรับแขกโต๊ะ รับประทานอาหารของนักเรียนซึ่งมีไม้ สนไม้ เต็งนะครับ แล้วก็แผ่นไม้เลื่อยไว้เพื่อทำโต๊ะนักเรียนรับประทานอาหารหรือโต๊ะ ที่ใช้ประโยชน์ในโรงเรียนนะครับตรงนี้ โดยวันนี้นะครับก็ที่ท่านเห็นนะครับก็คือท่าน อบตนะครับ เจริญนะครับโกยรำนะท่านก็จะเป็น ผู้นำด้วยนะครับแต่ท่านมีความสามารถทางการ เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับช่างทางเฟอร์นิเจอร์ช่างไม้ ก็ได้รับเกียรติจากท่านมาแปรรูปเพื่อให้เป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับพร้อมทีมงานของท่านเองนะครับตรงนี้ฝีมือเป็นอย่างไรเดี๋ยวท่านคอยติดตามชมนะครับถ้าท่านอยากทราบหรือไปเห็นนะครับท่านก็ไปดูที่วัด วัดแสงธรรมนะครับ อำเภอวังน้ำเขียวนั่นเองเป็นฝีมือท่านนะครับตรงนี้ก็ผมเองก็ได้รับความเมตตาจากท่านอนุเคราะห์จากท่านมาช่วยนะครับในการแปรรูปนะครับเป็น ประโยชน์ในโรงเรียนนะครับ นี่เครื่องมือของท่านพร้อมทุกอย่างนะครับพร้อม พร้อมพรึกนะฮะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนเราก็จะได้มีโต๊ะ ที่เกิดจากไม้ที่ประสบวาตภัยมาเกิดประโยชน์ในโรงเรียนนะครับ